ลงเราผมรับน้ำมันจากป๊อกแป๊กมานะครับจะไปส่งที่ขอนแก่น
ป๊อกแป๊กไปส่งที่ขอนแก่น
ใช่ครับผม
บรรทุกมันเยอะไหม
น้ำมัน สี่หมื่นหนึ่งพัน ลิตรครับ พอดีวิ่งลงสะพานมา มันก็ยางมันเกิดระเบิดอยู่ช่วงต้นไม้น่ะ
อ่า
แล้วก็ผมก็ชะลอชะลอเข้าด้านซ้ายก็แอบ
ยางด้านซ้าย
ด้านซ้ายเพลากลางด้านซ้ายเกิด
ระเบิด
ระเบิดเกิด
ระเบิดเสียงดัง
ระเบิดเสียงดังและเกิดมีเพลิงลุกไหม้ด้วย
และ เปิดลงไม้เสร็จปุ๊บแล้วเป็นไงเรา
เกิดเพลิงลุกไหม้ผมก็เอาถังดับเพลิงที่ติดรถมา
เออกี่อัน
มาดับเบื้องต้นก่อน
กี่กี่ถัง
หมดไปสามถังครับ
แล้วมันดับแล้วดับไหม
ไม่ดับ
ก็ไม่ดับแจ้งดับเพลิงอีกทีหนึ่ง
ไม่ดับครับแจ้งดับเพลิงมาช่วย
แจ้ง
แล้วดับดับเพลิงมาดับ
ดับเพลิงก็ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไว้
ถ้าดับเพลิงไม่มา
แล้ว
ไม่มาก็ไหม้หมดแล้วใช่
ช้าช้าช้าครึ่งชั่วโมงไฟลุกเลยครับ
แล้วแล้วช่วงนั้นมีตำรวจทางหลวง
ทางทางหลวงตามหลังมาพอดี
ทางหลวงมาครับสองคันครับ
เขาว่าไงตำรวจตำรวจช่วย
เขาเขาเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็อำนวยความสะดวกกั้นรถกั้นอะไรไว้ดีก็ดี
เขาก็ดีครับ เขาดีครับบริการดีครับ
แล้วแล้วน้ำมัน น้ำมันนี่กี่กี่ร้อยกี่หมื่นลิตร
น้ำมัน สี่หมื่นหนึ่งพัน ลิตรครับ บีสิบ
เต็มเลย
ครับเต็มลำเลยครับ
สมมติว่าเกิดไฟไหม้จริงๆมันเป็นจะเกิดเหตุอะไรบ้างเนี่ยรัฐรัฐถ้าระเบิด
ถ้าเกิดไฟไหม้จริงมันก็คงจะไม่เสียหายพื้นที่
เสียหาย
ทั้งหมดทั้งคันเลย
บริเวณกว้างแต่แต่ยังก็ยังดีมันเป็นน้ำมันหนักไม่ใช่น้ำมันเบาฮะ
ชาวบ้านเดือดร้อน
ถ้าเป็นน้ำมันเบา
ก็
เก้าหนึ่งเก้าห้า นี่ก็คงจะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับผม
อันนี้คือน้ำมันหนักคือมันเป็นเป็นน้ำมันอะไรน้ำมัน
อันนี้น้ำมันหนักของวิ่งของปตทครับ
เหรอ
ป๊อกแป๊กเรานี่แหละ
เหรอ
ออกจากคลังป๊อกแป๊กมา
นี่ โชคดีบ้างเถอะ
ครับโชคยังดีครับ
โชคดีเนาะว่าไม่เป็นไรเหตุเกิดขึ้นเนาะ
ครับโชคดี ครับผม ครับผมเนี่ยพี่เขาพอดีเอาน้ำแข็งมาช่วยกันดับด้วยสาม
เหรอ
ขายน้ำตาลสดครับ
คนอ่ะ เออ
อ่าแล้วเป็นไง
ใช่
ขายน้ำตาลสดมาเห็นควันขึ้นครับพอเห็นควันขึ้นผ้า
เล่าเล่า อ่า อ่า
อ่า
พอดีก็ผมก็เลยช่วยเพื่อนด้วยกันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
อ่าอ่าแล้วทำไง
ก็เลยวิ่งมาเอาน้ำแข็งน้ำแข็งเต็มลังเลยครับโดยที่ว่าไม่ได้ เป็นห่วงรถเลยครับรถทิ้งไว้เลยครับ
เหรอ
แบกน้ำแข็งมาแล้วก็ช่วยเขาดับเนี่ยครับสาดน้ำแข็งเต็มลังเลยครับ
มีมีรถเก๋งคันหนึ่งเขาก็มาช่วยได้ดีที่เขาวิ่งตามหลังผมมาที่เขา
เหรอ